และตัวกล้องก็จะคำนวณค่าระยะห่างจากจุดแรกไปจุดที่สองให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า เอส โอ พี ค่ะ เราจะได้อยู่ที่ สองจุดสองเก้าศูนย์ เมตรนะคะ สวัสดีค่ะ อีฟจาก P Number One นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ อีฟก็จะพามาแนะนำวิธีการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดด้วยโปรแกรม MLM นั่นเองค่ะ โดยตัวกล้องที่อีฟจะสาธิตกันวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ตัวนี้นะคะค่ะ และอันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานโปรแกรมทุกครั้งนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าตัวกล้องให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อการค่าผิดเพี้ยนและไม่ทำงานนั่นเองค่ะ ค่ะ และการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดด้วยโปรแกรม MLM นะคะ ซึ่งโปรแกรม MLM ค่ะ เขาสามารถเข้าใช้งานได้อยู่ สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ โดยช่องทางแรกนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่หน้าที่สาม อยู่ที่อยู่หน้าหลักแบบนี้นะคะ โดยกดปุ่มเพจเพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ และโปรแกรม MLM จะอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง ของหน้าสามนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ เขาสามารถเข้าได้อยู่ที่ เอฟ สาม เมนูค่ะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าสามเช่นเดียวกันนะคะ กด เอฟ สาม เข้าไปได้เลยค่ะ และโปรแกรม MLM ก็จะอยู่ที่หมายเลขสี่นะคะ สามารถใช้ลูกศรเลื่อนลงมานะคะ และกด Enter ที่ MLM ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ตัวกล้องเขาก็จะรันมาจุดที่หนึ่งแบบนี้ให้เรานะคะ ซึ่งโปรแกรม MLM ค่ะ เขาจะหาค่าระยะห่างระหว่างจุดสองจุดนะคะโดยอันดับแรกค่ะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุดแรกที่เราต้องการที่จะหาค่าระยะห่างนะคะ จากนั้นเมื่อทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุดแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด โอ บี เอส ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ และตัวกล้องก็จะรันมาจุดที่สองให้เรานะคะ ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่สองที่เราต้องการที่จะหาค่าระยะห่างจากจุดแรกค่ะ เมื่อเราทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้กด MLM ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และตัวกล้องก็จะคำนวณค่าระยะห่างจากจุดแรกไปจุดที่สองให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า เอส โอ พี ค่ะ เราจะได้อยู่ที่ สองจุดสองเก้าศูนย์ เมตรนะคะ ค่ะ และถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่อีฟสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆ และอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะ ที่ทางร้านเรามีจำหน่าย ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ที่โชว์รูม พี นัมเบอร์วัน จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือว่าจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กเวลูรังสิตคลองสองค่ะ หรือถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกเข้ามาเยี่ยมชม ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชม หรือสั่งซื้อทางออนไลน์กันได้นะคะ ที่เพจและเว็บไซต์ของ P Number One นั่นเองค่ะ ค่ะและคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ และถ้าไม่อยากที่จะพลาดคลิปต่อๆไปว่าอีฟจะมีการแนะนำโปรแกรมอะไรและกล้องสำรวจตัวไหนนะคะ ก็สามารถกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ และสำหรับคลิปวันนี้ค่ะอีฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ